มาอีกเรื่องนึงดีกว่าไปดูแกเร็ธ เบลท่องราตรีดีกว่าไหมอ่าหลังจากที่พัก
อื ม
อืม
ฟื้นแล้วก็เอ๊ะ เลิกดีกว่า พักฟื้นหัวใจไงคือ
เขาเขากลับมาลงสนามแล้วฟอร์ม
อืม
อ้าวเหรอ
ดีแล้ว
ไม่ช่วงนี้เป็นช่วงต้องท่องราตร
อืม
อ๋อเหรีอฮะ
คือก่อนจะไปท่องราตรีเราก็ต้องแบบทำชีวิตให้
ครับ
cool cool เคลียร์พื้นที่เคลียร์ทุกอย่างแล้วก็
ครับ
ยกเลิกการทำงานทั้งหมดแล้วก็ไปท่องราตรีกันเอาไปดูว่าบรรยากาศจะน่าสนุกขนาดไหนค่ะ
อืม ฮะ
ก็ตามประสาคนหนุ่มอะนะ
ครับ
ค่ะ เขาก็ปรับตัวได้เร็วไงกับชีวิตใหม่ที่มาดริดได้เขาก็เลยไป
ฮะ ถูกต้อง
ท่องราตรีดีกว่างานนี้เนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหมแข่งค่าตัวที่สุดนะคะที่แพงที่สุด แปดสิบหก ล้านปอนด์ค่ะ สี่พันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทของ เรอัล มาดริด ค่ะเริ่มจะปรับตัวเข้ากับไลฟ์ไลฟ์สไตล์ใหม่ในประเทศสเปนได้แล้วเห็นได้จากการท่องราตรีที่ค็อกเทลบาร์นะคะชื่อว่า เท็น Con เท็น พร้อมกับบรรดาเพื่อนๆด้วยแหละ
อืม ครับ
นี่ค่ะก็ไว้
อืม
ดูภาพสิ
นะฮะ
<laughs> ตกใจหมดเลยนะคะงานนี้ค่ะถือว่าเบลรบคำครหานะคะจากสื่อแดนกระทิงดุได้สำเร็จค่ะเพราะหลังฟิตเต็มร้อยก็ยิงไปสี่ประตูแถมจ่ายให้เพื่อนซัดอีกห้าประตูนะคะจนมาก้าสื่อดังโพสต์เลยค่ะว่าใครคือโอซิล
อืม ครับ โอ
อื
เออ
้
ม
แล้วฉันจะ
คือ
ลืมไปละ
รู้ไหมเนี่ย
คือก่อนหน้านี้มาก้าเล่นงานเล่นงานแกเร็ธ
เออ
เบลมาตลอด
จ้ะ
ว่าตั้งแต่ว่าเจ็บอย่างงู้นอย่างนี้ค่าตัวไม่เหมาะสมอย่างงู้นแล้วก็ไม่ควรจะมาอยู่กับมาดริด
อืม
อืม
ไม่คุ้มเลย คราวนี้พาดหัวแบบนี้ใครอ่ะโอซิล
เออ
อืม
เออก็เหมือนว่า เออโอซิลคือใครเจอแกเรตเบลเข้าไปอะไรประมาณนี้นะ
อ่า อ่า
อืม
ฮะ
โอ้โห ซึ่งพาดหัวดังกล่าวนะคะเป็นการสื่อว่าแฟนบอลของทีมเนี่ยลืมกองกลางทีมชาติเยอรมนีที่ขายให้อาร์เซนอลไปแล้ว
ครับ
อืม
อ่าหลังได้เบลมาร่วมทีมนะคะอ่ะมาดูด้านคริสเตียโนโรนัลโด key man ของเรอัล มาดริดก็บอกเหมือนกันว่าเอ๊แข้งวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าที่นี่เหมือนเป็นบ้านของตัวเองแล้วนะครับ
โอ้โหนะฮะ
อืมไอ้เจ้าโดนี่แหละเป็นคน
พาเที่ยว
เนี่ยเนี่ยตัวดีเลยล่ะ
พาเที่ยว <laughs> ตัวดีเลยล่ะ
เออ
ไม่พาเที่ยวว่าเป็นคนแนะว่าเออไปที่นี่สิ
<laughs> เออ เออ
เออ
ตรงนี้ของเขาดี
นี่จัดมาแล้ว
โอ้ยนี่ก็หูเบาเดี๋ยวเชื่อคนง่าย
เออ โอ้โ
เออ
ใครพาไปไหนก็ไป
ห เกี่ยงว่ายังหนุ่มอายุแค่ยี่สิบสี่น้องพริกก็
เออ
ใช่
แหมมีเวลาก็อยากจะออกไปข้างนอกบ้าง
เออ ครับ
โอ้เนาะแล้วก็ทำงานมาตลอดใช่ไหม
นะครับ ใช่แต่เขาก็ไม่ได้เที่ยวจนเละเทะอะไรเมามายอะไรเหมือนสมัยรุ่นเอ่อแข้งรุ่นพี่อย่างพวกเลดลี่คิงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นึกว่าสมัยเหมือนพี่ตอนเด็กๆไม่ใช่
อืม
อืม
ถ้าหันไปทางนู้นดีกว่าฮะหันทางนู้น
<laughs> มัน มันก็ผ่านมาหมดแล้ว นะครับไอ้แบบขับไปหลงอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับคุณ
<laughs> ครับ ฮะ
อ่าฮะ
ธีรยุทธ์
ครับ
อ่า
อืม
อ่า
ทำไมโยนกลับมาเร็วจัง
อยากจะรู้ว่ามีประสบการณ์แบบแบบ
<laughs> ลองเดี๋ยวกัน
wisdom มั้งแบบเคยไหมขับ
มี มีหลงไงหลงก็หลง
เออเป็นยังไงบ้างพี่
ขับแล้วไปพบตัวเองกลางคืนที่ไหนไม่รู้อะ
อ๋อมีมีแต่มีจะจะไปหาที่เที่ยวกับเพื่อนแล้วก็หลงกันนั่นเองไม่มีอะไร
เออ ลองกลับบ้านไม่ถูก
ครับผม
อ๋อ
โอ้นึกออกแล้วพี่นึกออกก็เคยเหมือนกันนะขับล่อนลงไปเลย
แต่อันนั้นตอนวัยรุ่น
อืม
ออกไปข้างสนามตรง อ่าศูนย์วัฒนธรรมอะสมัยก่อนใช่ไหมฮะที่มันจะเป็นทางทะลุออกไปทางรัชดาภิเษก
ฮะ อ๋อครับผม
ตรงใกล้ๆกับตรงข้ามกับโรบินสัน
ทำไมเป็นรัชดาครับถามเลย
อืม
ตรงข้ามกับโรบินสันรัชดา
แถวนั้นมีร้านส้มตำเยอะ
<laughs> อ๋อ
สมัยเออใช่
ครับ
อืมมีปั๊มแก๊สมีอะไรอย่างงี้
ถูกต้องนะฮะ แล้วถนนมันไม่ดีมันเหมือนกับเป็นหักศอกแล้วคนอุบัติเหตุเยอะ
อ่ะใช่ มันเป็นมันเป็นมันตรงสามเหลี่ยมอ่ะ
อ่
อ่า
อ่า
า
ขับล่อนลงไปเลยแต่ว่าดีตรงข้างข้างๆนั้นก็เป็นทางที่ปูไว้ที่จอดรถ
อ่าเป็นพง
ครับ
อ๋อ
เออก็ยังก็ยังเป็นต่างระดับแต่ว่าไม่ได้อันตรายมาก
อืมอืม
อืม
นะครับตกใจพอสมควรเหมือนกัน
โอ้แต่วินาทีนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
มันต้องพุ่งไปอย่างเดียว
พบตัวเองลงมาอยู่ข้างล่างเป็นลานดินเรียบร้อยแล้วฮะ
ฮะ ครับอืม
<laughs> สวัสดีครับเลยทีเดียว
<laughs> ดีที่ไม่ได้เป็นอะไรเออนะ
ครับ
<laughs> อ่าระมัดระวังหน่อยละกันค่ะ
ฮะ ครับ